สวัสดียามดึกดื่นนะครับ ที่เห็นนี้ไม่ใช่อะไรนะ อยากจะบอกว่ามันคือเหงื่อนะครับ เห็นปะ นี่คือเหงื่อหมดเลยนะครับ เห็นไหม นี่คือเรานั่งอยู่ในห้องนะครับ ก็พอดี เก็บกวาดห้องนะครับ ก็คือเก็บกวาดห้องครั้งยิ่งใหญ่ ใช้คำว่าครั้งยิ่งใหญ่เลยนะครับ ทุกอย่างก็เป็นระเบียบขึ้นนะครับ เสร็จแล้วก็ได้อาบน้ำรอบที่ 3 อาบเมื่อเช้าใช่ปะเมื่อเช้าครั้งหนึ่งเมื่อค่ำครั้งหนึ่งเมื่อเช้าคือตื่นตอนเที่ยงๆก็อาบเช้าหนึ่งนะ เออพอตกประมาณ4 โมงเย็นก็อาบอีกครั้งหนึ่งก่อนไปตลาด แล้วเมื่อกี้ครับประมาณ4 ทุ่มครึ่งเราก็อาบอีกครั้งหนึ่งครั้งที่3นะครับ คือมันร้อน คือเราอยู่ในห้องทั้งวันน่ะอยู่ในห้องทั้งวันจนรู้สึกว่า อากาศมันอากาศมันเย็น มันเย็นเพราะเรานั่งอยู่หน้าห้องเนาะเพราะว่าข้างหน้าเราคือประตูห้อง แต่พอเราออกไปข้างนอกเฮ้ย คือเรารู้แหละว่ามันร้อน เออ เรารู้ว่าอากาศมันร้อน แต่เรานั่งอยู่ในห้องอะเรารู้สึกว่าอากาศมันเย็นดี <coughs> เราก็ทำทุกอย่างเพื่อจะให้ห้องเราอะหอมแล้วก็เย็นขึ้น พ่นทุกอย่างพ่นจนขมคอพ่นแอลกอฮอล์ครับ เอาแอลกอฮอล์มาฉีดฉีดในห้อง ฉีดฆ่าเชื้อ นะครับฆ่าเชื้อดับกลิ่น แล้วก็เอาน้ำหอมปรับอากาศสเปรย์ปรับอากาศเด็ดตรงเด็ดตอน้ำหอมฉีดตัวพ่นในห้องพ่นเพื่อให้มันหอมขึ้นนะเพราะว่าอากาศร้อนมันก็จะเหม็นความรู้สึกอะนะเสร็จแล้วเมื่อกี้ไปเซเว่นมานะครับ ไปซื้อของปรากฏว่าระหว่างขับรถคือแบบเฮ้ยอากาศข้างนอกคือเย็นมาก คือเรารู้ว่านั่งอยู่ในห้องมันร้อน แต่มันก็เย็นอะเอออย่างเงี้ยแต่พอไปข้างนอกคือมึงเย็นมึงเย็นมากคือไม่อยากหยุดขับรถ นะครับ นี่คือเหงื่อแบบโอ้โหแล้วพัดลมที่เปิดมาคือไม่ได้มีความเย็นอะ พัดลมคือร้อน นะครับ สิ่งที่เราทำได้คืออะไรคือการกินน้ำเปล่านะครับ น้ำเปล่าใส่น้ำแข็ง น้ำเปล่าเย็นด้วย ปกติกินน้ำเย็นก็คือกินจากขวดเลยใช่ป่ะ นี่คือต้องใส่น้ำแข็ง อ๋อปกติแล้วเนี่ย ถ้าจะกินน้ำแข็งคือกินน้ำอัดลมนะครับ ถึงจะกินน้ำแข็งนะ น้ำเปล่าเย็นจะไม่กินน้ำแข็ง แต่นี่ถึงขั้นต้องกินน้ำแข็งทุกคน ร้อนมาก ร้อนจริง ๆ นะครับ29 องศานะ แจ่มใส มันแจ่มใสตรงไหนวะ อยากจะบ้าตายรายวันนะครับ มีวิธีคลายร้อนยังไงบ้าง คือผมมีแตงโมอยู่นะครับ เดี๋ยวสักพักจะกินแตงโม กินให้มันเย็นขึ้น ให้จิตใจมันเย็นขึ้นนะครับ เออ อากาศร้อนต้องกินน้ำมาเยอะนะครับ เพราะว่าร่างกายเราสูญเสียน้ำเยอะ เหงื่อ ออกเยอะก็ต้องกินน้ำไปทดแทนนะครับ